สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ เขื่อนราษีไศลพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้องเพิ่นกลับมาใส่มองซิ่งตกเบ็ด ตกปลากัน บรรยากาศพี่น้อง เพิ่นได้ปลาหยังนั่น ปลาหยังคือตัวใหญ่แท้ ปลาหยังก่อนนี่ค่ะ ปลาสูตรใหญ่จักโลนี่
โลกว่าแล้วครับ
สดสด <laughs> มาเนี่ยเจ้าของปลา ปลาโจ้ เบ็ดแบบบ่ใส่เหยื่อ ดึงลากเอาเลย หมาน นี่พ่อใหญ่เราก็หมานมองสิ่ง ไงพี่น้องบรรยากาศอยู่เขื่อนราษีเด้อ มองสิ่ง ปลาเก่งปลาตา ปลามีแต่ปลาเก่งตัวนี้ ตัวงามๆเลย
ปลาเก่งมากเหรอ
มีแต่ปลาเก่งล้วนๆบ่
ว่านในโต๊ะงามหมู่บ้าน บ้านมีตู้ยิงเป็นหลุมอย่างนี้
อ๋อน้ำมันขึ้นแมันบ่
พูนนี่ปอมันขายป้าอยู่พุ่น โอ้โหนี่ได้ผัวมัน
ปลาสูตรใจ ทางนั้นก็หมาน ตึกปลายังนี่ตา
ปลาขาว
ฮะ
ปลาขาว
ปลาขาว
พญาคำหำดำอีโยกว่าไอ้มูว่าพญาคำหำดำ อะไรอ่ะ
ปลามันหมาน
นี่หน่อยเลย
ปลาตัวงามๆเลยนี่ตัวงามเนาะ
แม่นั่น
ดำมาบ่
ยังไม่ยินเอา
บรรยากาศ บรรยากาศ ปลาโตงามงามเนาะ น้ำมันขึ้นแม่นบ่ตา
น้ำขึ้นอยู่
แม่นบ่
ลงมาอีกแล้วมาขึ้นมาใหม่เขาเปิด
แม่นบ่ คือจั่งน้ำหลายกว่ามื้อนั้นมานะ
หลายกว่าอยู่ น้ำมันลงบาดนี้น้ำมันขึ้น เขาก็เลยยกขึ้น
บ่ หมานบ่ แหฝรั่ง
แหฝรั่งต้องใส่สีทองด้วย ต้นผม
<laughs> บรรยากาศ พี่น้องเพิ่นมาหาอยู่หากิน โอ้ หมาน มองซิ่งทำงาน มองซิ่งเฮ็ดงานแล้ว หมาน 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 เขาเจ้าคือได้หลายแท้มื้อนี้ แม่ยาย
บ่แนม บ่เห็น บ่แนมมองเด้อ เจ้าของแนมเข้าทางหน้าพุ้น เออ เจ้าของย่างก่อนมอง
ยายบ่ไปซ่อนบ่นั่น โอ้ เขาเจ้าได้หลายเนาะ บรรยากาศพี่น้องก็มาตกเบ็ด ตกเบ็ด ใส่มองซิ่ง หว่านแห บรรยากาศที่เขื่อนราษีพี่น้อง วันที่ 1 โอ้ ปลา พุ้นน่ะ นี่พี่น้อง เปิดเจ็ดบานคือเก่า พี่น้อง บรรยากาศ เพิ่นกำลังคัดปลา สอนปลาแก้ว มีอยู่เด้อพี่น้อง เขื่อนราษี